นำพาพ่อพี่น้องเข้าสู่กับการเอาบักตาลลงจากต้นเด้อ อันนี้ผู้อยู่ข้างล่างนี่เพิ่นค่อยย่อนเสียกดึงเสียก แล้วก็จักหน้อยมันก็สิไหลโอนต้นโอนต้นลงมาจากต้นแบบนั้นแบบนั้นนั่น ย่อนลงมาแล้วย่อนลงมาแล้วเป็นลักษณะนั้นล่ะพี่น้องเด้อ การเอาบักตาลลงจากต้นแล้วก็เพื่อที่ มักตาลมันจะบ่ซ้ำเวลาเพิ่นเอาไป เอานวลมันออก เอาในมันออก มันจะสวย วิธีการอีกวิธีการหนึ่ง การเอาบักตาลลงจากต้นพี่น้องเอ้ยนำพาให้เบิง กับอีกหนึ่งบรรยากาศสำหรับผู้ที่ หาอยู่หากินอีกหนึ่งอาชีพเสร็จจากเวียกจากการจากงานแล้วคือการเอาหมักตาลไปหาขายสั่นแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งสูงๆจักหน่อยหนึงบาดที่นี่ มันสูงอยู่เด้พี่น้องพุ่น เพิ่นอยู่เทิงพุ่นเห็นบ่ อยู่ที่ปลายพุ่นละอันนี้คือวิธีการของเพิ่นดอกว่า มีฮอดแนวต่อขึ้นไปพร้อม ขึ้นง่ายขึ้นสะดวกสบายว่าซั่นเพิ่นบอกว่า อ่าเพิ่นตัดแล้วก็สิค่อยมัดใส่เสือกแล้วก็ย่อนลงมาบาดที่นี่อ่าให้เบิ่งสียาวในจักหน่อย อ่า นั่นเพิ่นฟัน พวกงาใดที่มัน อ่าเคียงทางเพิ่นบอกว่า เพิ่นก็ค่อยฟันออกแบบนี้ล่ะวิธีการเอาหมักตาล ลงมา อ่าสิย่อนๆแหน่จักหน่อยนึงนั่นกำลังลงมาแล้วพี่น้องกำลังลงมาแล้ว กำลังลงมาแล้วกำลังลงมาแล้ว นั่นเดี๋ยวสักครู่สักครู่ แต่เห็นมันลอยอ่องลองอ่องลอง นั่นลงมาแล้วลงมาแล้วบูมาแล้วบูมาแล้วนั่นแหละนั่นแหละ วิธีการเอาหมักตาลลงโอ้ นี่ละหน่วยมันจังบ่ซ้ำเพิ่นบอกว่าเป็นลักษณะนี้ล่ะเด้อโอ้ยแซงนี่ไหม
ย้อนเสียกมันยังบ่แตกบ่ซ้ำ
มันจังบ่แตกบ่ซ้ำเพิ่นบอกว่ามัดใส่เสือกแบบนี้ล่ะ
บ่เน่า
เออเวลาปอกมันก็บ่เน่าซั่นป๊าดหน่วยงามอีหลีพี่น้อง อันผู้ใดอยากได้ว่าซั่น ทาง เมืองเก่าจะเข้ามาสู่เมืองใหม่ อยู่บริเวณนั่นล่ะกกซ้ำสาเด้อพี่น้องเด้อ ทางอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี หลายผู้หลายคนก็มาเที่ยวก็แวะเข้าไปอุดหนุนเพิ่นได้เพิ่นบอกว่า อ่า
เขียวแล้วนั่นหัวหน้าเอ้ย
อันไหนก็ครับ
ผมสีเขียว
โอ้ห่มห่มสีเขียวเพิ่นกั้งไว้หั่นล่ะว่าซั่น อันถนนเส้นเมืองเก่ามาเมืองใหม่ทางอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีเด้อ ห่มเขียวๆเพิ่นบอกว่าห่มเขียวๆ
กูได้จอดรถลงมาก ได้กินได้จิ้ม
เพิ่นบอกว่าได้กินได้ซิมได้พร้อมพุ่นแล้วเพิ่นบอกว่า โอ้เพิ่นเฮ็ดมาหลายปีแล้วได้พี่น้องกับการขึ้นเอาหมักตาลนี่ แบบนี้ หลายปีเพิ่นช่ำชองแล้วล่ะจังหน้านี้เพิ่นเอาหมากมันไปขาย ช่วงหน้าอ่าก้อนนั่นนะครับก้อนก้อนที่จะเป็นหมากเพิ่นก็เอาน้ำตาลไปขาย
ต้นผูนี่ล่ะ
เอาแต่ต้นพูเพิ่นบอกว่า
น้ำตาลคือต้นผู
น้ำตาลเอาต้นพูแต่ว่าอัน อันต้นแม่สิเพิ่นก็เอาหมากมันนี่สิเราไปขายว่าซั่น
แมวหมาก
เออ นี่สาระน่ารู้อีกอย่างหนึ่งกับผู้ที่อยู่กับต้นตาลเด้อพี่น้องเด้อ ต้นพูเอามาเฮ็ดน้ำเพิ่นบอกว่าต้นแม่เอาหมากมันไปขายว่าซั่น อืมลักษณะนี้ล่ะอ่ะให้เบิ่งสียาวๆในจักหน่อยหนึงดอก ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว นี่ละวิธีการ เอา แซงตาลลงพี่น้อง โอ้สัวสิได้กินเนาะ
เรื่องบอกเพิ่นไม่สด
อ่ะ เอาสดๆออกมาเนี่ยมันขาวจันพานพุ่นแหล้วเพิ่นเอาใส่ถุง
ครับผม สดมือมือต่อมือ
มือต่อมือครับสับซุมือได้ขายซุมือเพิ่นบอกว่า
มือต่อมือ
ถ้าเอาไว้ข้างคืนมันจะออกเป็นสีน้ำตาล สีเหลืองๆมันฟันยากน้ำพร้อมเพิ่นบอกว่า
มันฟันยาก ออกสด
อ้าวต้องปอกสดๆว่าซั่น
สด
อ่ะให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเทิงรถเด้อบาดที่นี่ มีแต่หน่วยงามๆพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะเพิ่นมาเอาหมักตาลไปสับขายกันเด้อ เพิ่นเอาลงมาแล้วเพิ่นก็มาขนขึ้นรถจังซี่ล่ะพร้อมที่จะเอาไปสับและก็เอาไปจำหน่ายเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือวิธีการเอาตาล ตาลอ่อนๆแล้วก็ไปสับเอาไปจำหน่าย ให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเพื่อนๆได้เบิ่งนำกันอ่ะเพิ่นสับไว้อยู่ในตานั่นพี่น้อง อยู่ในตาอยู่ในตา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ผู้ข่าวให้เบิ่งเด้อแป๊บหนึงแป๊บหนึง อืมมันก็เป็นลักษณะนี้ล่ะเพิ่นจะสับเพิ่นก็ไปจำหน่ายจะเป็นลักษณะแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะผู้ขายเบิ่งซับนี่เด้อสำหรับวิธีการเอาหมักตาลอ่อนไปขายพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายสวัสดีครับ